ผ่านไปที่ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีหลายคดีอยู่นะครับ ในส่วนนี้ก็การจังหวัด กล่าวเปิดปฏิบัติการ Kick Off ตามนโยบาย
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ท่านนายอำเภอเมืองลพบุรี พี่ๆน้องๆนะปราบปรามนะครับใน6เรื่องด้วยกัน สถานบริการนะครับทั้ง6เรื่องเนี่ย ขอให้พวกเราได้การปฏิบัติการ Kick Off ในครั้งนี้ของพวกเราเนี่ย จะยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ขอ ให้
เชิญ ต้องขอขอบคุณทางสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี นะครับจัดหางานจังหวัดลพบุรี แรงงานจังหวัดลพบุรีนะครับ ครับต้องขอขอบคุณทางตำรวจ ต้องขอขอบคุณทางสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี กองร้อยอาสาแสนแดนอำเภอ